สวัสดีครับ Vlog Ched Vlog อีกหนึ่ง EP น่าจะเป็น EP ที่เท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5 5 มั้ง 5 แหละ <laughs> มัวไป วันนี้ครับ มีออเดอร์น้ำกระชาย นี่ โอ้ย เห็นปะ น้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาว กินประโยชน์เยอะมาก เขาบอกว่ามันสามารถแบบ ไม่ต้านโควิดอ่ะช่วยแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ถึงรักษานะแต่ต้านโควิดได้เพราะน้ำกระชายมันมีส่วนผสมของสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำผึ้งของดีกินแล้วไม่อ้วน จริงๆไม่ต้องกินต้านโควิดหรืออะไรก็ได้นะกินปกติได้หมดเลยสั่งผมได้นะ3ขวด100 บาททำเอง homemade ครับของจริงของดีวันนี้ผมกำลังจะเอาไปส่งให้กับ ลูกค้ารายใหญ่ของผมคือพี่อาร์ต AP แล้วก็พี่ป้อม AP นะครับผม AP Motor อยู่ที่เชียงกงบางนาเนี่ยเดี๋ยวจะโทรหาเขาแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือบังก้าเลสแวร์คนนี้สั่งตลอดเวลาแล้วก็บอกออเดอร์มาพี่ทำให้หน่อยอยากกินมากเอ้ยอร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านพี่อาร์ตกับพี่ป้อม AP Motor ด้วยที่เชียงกงบางนาแต่หลายช่องเขาไปถ่ายแล้วแหละแต่ผมก็คงถ่ายแบบแค่แบบ Lifestyle ของผมแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งน้ำกระชายกัน ถึงแล้วครับ AP Motor ดีครับโอ้โหสองบุคลากร แห่ง Evolution นี่ พี่ป้อมอันนี้พี่อาร์ต <laughs> มีอะไรนำเหนอป่ะครับ
ไม่มีเลยพี่ไม่รู้จะนำเหนอประธานนำเหนอแล้วประธานไปหมดแล้ว
จริงเหรอ
หมดแล้วพี่
ดีรถพี่อาร์ต Evo Van เข้าไปดูในเพจเฮ้ย Street Dog เคยถ่ายไปยังพี่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เอ้ยเออเอ้ยถ่ายคันเก่ามั้งถ้าตอนเป็น Street Dog ถ่ายคันเก่ามั้งสีขาวอันนี้ก็ถ่ายตอนที่ลงหนังสือ
อ๋อ
ตอนที่ลงหนังสือถ่าย
ใช่ใช่ ใครสนใจอะไร Evo ก็แนะนำเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้ AP Motor นี่เชียงกงบางนา ใจดีสุดๆเอาน้ำกระชายมาส่ง ซื้อทุกครั้ง <laughs> พี่ป้อมบอกว่ากูกินจนตัวจะเหลืองอยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไป บางนาไปดูของเล็กๆน้อยๆดีกว่าขับรถไปนะไม่เดินนะร้อนมากเลยพี่
ไม่เดินไปพี่
ไม่เดินเนี่ย
ขี่มอไซค์
โอ้ไม่ไหวพี่
ขี่มอไซค์ไปสบายกว่าที่จอดรถ
โอ้ขี่ไปถ่ายไปรถจะเอาไปแดกดิ
ขี่มอไซค์ไปขี่มอไซค์ก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นในบางนาเอ้ยเชียงกงบางนากันไป เรียบร้อยครับ ถึงบ้านแล้วแต่แวะออกมากินข้าว วันนี้จะมากิน Wisdom โอ้ทำไมหัวกูยุ่งขนาดนี้เนี่ย Wisdom ที่ อะไรวะ เอสพนาดนี่เฮ้ยพมนาด <laughs> พูดผิด <laughs> เอสพนาดแม่งอยู่รัชดาพมนาดแถวบ้านผม Wisdom เขามาเปิดใหม่ แต่เขาก็เปิดมาสักพักนึงแล้ว แต่ผมก็กินมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้ววันนี้อยากกินครับ ถูกหวย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเราอยากกินเดี๋ยวจะไป รีวิว Wisdom ให้ดูราคา 990 กว่าบาท ก็ประมาณพันหนึ่งอะหัวละประมาณ1,000อะว่ามีอะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เห็นเขารีวิวเยอะแล้ว แต่ก็เอาสไตล์เราบ้างแหละเราก็ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะครับ เราไม่ได้นักชิมอาหาร เป็นการรีวิวสไตล์ Ched Vlog นี่เป็นไง เดี๋ยวเราเจอที่ Wisdom ครับ นี่ นะ ปลาตาเดียว อร่อยสัตว์ ว้าว ปลาไหล จิ้มหน่อยปลาไหล กุ้งแม่น้ำ ดู ขอก่อนนะ คือน้ำจิ้มเขาดีอ่ะน้ำจิ้มเขาอร่อย ฟินอร่อยจริง มาครับ ยังไม่จบ นี่ อะไรนะอีกุระ โอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่เป็นไงอย่างยูทูบเบอร์เขาทำกันเห็นก็ทำกันอย่างนี้นะ <laughs> ไม่รู้ก็ทำกันเพื่ออะไร นี่ หอยแมงภู่ นี่ฮะ นี่เป็น กระเพาะปลาน้ำแดงอ่ะหูฉลามอ่ะ เผ็ดเป่าฮื้อ หอม อร่อย อ๋อ เผ็ด ร้อนไม่ใช่เผ็ด อ๋อ มาครับอันนี้ทีเด็ด นี่ เห็นไหม มันเป็นมันปูกับทรัฟเฟิล แต่ผมจะ on top อยู่บนกุ้งแม่น้ำ พร้อมกับไข่คาเวียร์ ดูนะ on top ไป โอ้โห นี่ เชี่ย นิดนึง ดู อร่อยสัส วิธี การที่คนเราจะเป็นยูทูบเบอร์ มากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่แดกหวานเลย นมฮอกไกโด อร่อยว่ะ สถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปงานเลี้ยงของ โยโกฮาม่า ถึงแล้วโห จอดรถชั้น B2 เขาอยู่ชั้น2เดี๋ยวเรา ขึ้นไปนะครับไม่รู้ขึ้นทางไหน ทางนี้เหรอวะ มั่วๆไปเดี๋ยวเราเดินไป ที่โยโกเดี๋ยวไปดูในภายในงานไงครับ นี่ไง นี่ เจอ
สวัสดีครับ
ช่างภาพตากล้องในตำนานเขาลองรีเฟรชกับ PSM ครับ
ได้ออก
ครับผม
ได้ออกช่องพิเชษแล้วอนาคตดังเดี๋ยวก็ผมไม่อาจจะไม่ได้ออกไง
โอ้พิเชษ ของผมเป็น EP 2มั้ยเนี่ย
ฮะ
ของผมเป็น EP 2ของพี่ปะ
น่าจะเป็น EP 5 แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ใช่
EP 5
ใช่
คือถ่ายไว้เยอะแต่ไม่ได้ตัดไง
ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัด
อ๋อ โอเค
วันนี้ EP 2เพิ่งลงไปเมื่อกี้
อ่
อ๋อโอเค
เสียงตอบรับดีมากลงไป2ชั่วโมงคนดูไป33คน
า
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมเป็นคนที่34
ผมเปิดดูเลย
แต่วันนี้มาทำอะไรครับโอเค
ได้รับเชิญมาครับพี่
งาน
ได้รับเชิญมา
มา งานของโยโกฮาม่าครับพี่
โยโกฮาม่า
ทั้งใจครับพี่
ทั้งใจ ชอบมาก ทั้งใจทั้งใจทั้งใจ
ใจ ใจใจ
ใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ได้ข่าวว่าคุณไปนั่งโต๊ะเขาแล้วคนอื่นไหมฮะ
ใช่ แหมเราก็ไปกันด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ ตอนแรกผมมีหนึ่งมีสองแล้วก็มีสาม
อะไร เขินเลยฮะ
นั่งกินเนี่ย
เขินเลยเพิ่งออกมา
เขินเลย รีบเดินออกมาเลย
ใช่พี่
โต๊ะใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
โต๊ะใครก็ไม่รู้ งงเลยครับ
ของจริงของจริง
นั่งเนียนเลย
ของจริง
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับที่โอ๊ตรีเฟซแล้วก็
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ PSM นะครับสุดยอดของคนนี้ถ่ายรูปฝีมือจากประเทศ นี่เรามาดูบรรยากาศภายในงาน สวยนะ
ยางอะไรอ่ะยางอะไรอ่ะ
AD 09 AD 09
อยู่ในคันไหนอ่ะ
เอ้ย FK ดิ ทั้งใจ นี่ไงซูมหน่อยซูมหน่อยโอ้โห ใครอยากเห็นของจริงก็ไปดูที่รถผมได้
นี่ขิง
เขาบอกว่าเป็นคันแรกที่ใส่เลยนะ
นี่โอ้นี่ถ่อมตัวนะนี่ถ่อมตัว
เป็นคันแรกที่ ไม่เป็นคันแรก
ในเมืองไทยที่เหยียบพื้นถนนคือรถพิเชษ
ใช่ ไม่แต่ต้องบอกว่าออกมาจากโยโกฮาม่าประเทศไทยนะไม่ใช่ยางดำน้ำนะมันมียางดำน้ำอ่ะ
อ๋อ
อ๋
เข้ามาก่อน
อ๋อมีมา
อ
มีมาแล้วแต่อันนี้คือออกมาจากบริษัทเลย
แล้ว
story ดีอ่ะ
ใช่
เป็นแบบเขาเรียกอะไร ชุดแรก
ใช่ใช่ใช่พอตอนที่พี่ไปเอามาปุ๊บแม่งร้องแว่แว่แว่
เพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด <laughs> กูโคตรเก่งเลยเหี้ย <laughs> คนจะเกลียดกันว่าอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
คนชอบ
แต่คนชอบเหรอ
กันเองเราแบบ
เอ้ฮะ
relax นะช่องเรา relax ช่องเราคุยกันแบบกันเอง
relax เลย สองคนนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ครับนี่ A052
ใช่ครับพี่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ052
นุ่มเงียบนุ่มเงียบ
052 นุ่มเงียบเอ้ยจ้ะทั้งใจเหมือนกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ใจทั้งใจ
<laughs> กูชอบมากเลยคำว่าทั้งใจเนี่ย
แดงดำช่วงนี้แดงดำ
แดงดำแดงดำ
ต้องแดงดำ
รถเสียงหอยเลย
เออ
แต่ไม่รถไม่เกี่ยวกับแบรนด์ไง
อ่า เนี่ยมึงขาดอะพับ
แต่ ผมต้องแทงบ้างแทงบ้างเดี๋ยวต้องเบรกหน่อยคนนี้ช่วงนี้ดังช่วงนี้ได้รางวัลอะไรไม่รู้โอ้โห
เออ เยอะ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  เสร็จสิ้นภารกิจงานของโยโกฮาม่านะครับการเปิดตัวยาง AD09 ตัวใหม่ล่าสุดจากโยโกฮาม่า ซึ่งรถผมก็ใส่แล้วแหละ ดีจริง หนึบ แล้วก็เสียงก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดังมากแต่ก็เป็นยางซิ่ง แล้วก็ดอกยางก็สวย ผมชอบนะดอกยางเขาสวยดีครับแบบดีอ่ะ ง่ายๆซื้อเหอะซื้อใช้เหอะ ยังไม่จบภารกิจ ผมกำลังจะต้องไปหาลูกค้าเจ้าหนึ่ง เขาซื้อสปอนเซอร์เรา ที่แถวศรีนครินทร์ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อตอนนี้เวลา สามทุ่ม 40แล้ว นัดเขาไว้ประมาณสัก 4 ทุ่มเราใช้เวลาเดินทางประมาณ27 นาทีเดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากันต่อนะครับ ถึงแล้วครับนี่โห สินธรสเต็กเฮาส์ นี่ เดี๋ยวเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะ คอนเทนต์ทำร่วมกับเขา แล้วก็ เป็นร้านสเต็ก อันนี้เป็นของพี่เขาเป็นอิสลามเลยครับโห เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมาทำอะไรกันแล้วมีคอนเทนต์อะไรร่วมกับเขานะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปคุยงานก่อนเนาะ ถึงบ้านเรียบร้อยครับโอ้โหอันนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนแล้วโอ้โหแต่เสียใจอะดูดิไปงานมา ฝนตก <laughs> รถเลอะ ธรรมดารถไม่ค่อยเดี๋ยวโดนน้ำฝนเท่าไหร่ไงไม่ค่อยเอาออกไปหน้าฝนไงอันนี้แม่ง อุบิเหตุเลยโอ้ยอย่างเซ็ง เมื่อกี้ครับเราโอ้มืดเมื่อกี้ผมไป สินธรสเต็กเฮาส์มาสปอนเซอร์รายใหม่ของช่วงรถบานปลาย นี่เขาเป็นสปอนเซอร์ครับ ฝากอุดหนุนเขาด้วยนะร้านเขาแบบถูกมากบุฟเฟ่ราคาหัวละ389 บาทเป็นบุฟเฟ่เนื้อนะครับมีเนื้ออยู่ประมาณ20กว่าอย่างแล้วอย่างอื่นทะเลลูกชิ้นโอ้โหโคตรเยอะบอกเลยโคตรคุ้มใครสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดเลยนะแล้วมีทั้ง à la carte ด้วย à la carte จะอยู่ชั้นล่าง à la carte ก็จะเป็นพวกสเต็กเอยอะไรเอยหลายอย่างแล้วราคาเริ่มต้นอย่างทีโบนเงี้ย 1,500 บาทบ้าไปแล้วโคตรถูกถูกมาก เขาจะบอกว่าแม่เขาใจดีมากแล้วก็ข้างบนก็มีห้องประชุม โหแบบ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คุ้มอ่ะผมได้ไปมาวันนี้ผมได้ไปคุยกับเขามาผมรู้สึกว่า เขาเป็นผู้ให้จริงๆเขาถึงได้อะไรดีๆกลับคืนมาแต่ว่ารู้สึกดีอ่ะวันนี้ไปคุยกับคุณแม่เขาครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ให้ของผมมา เพียบเลยบอกให้ไปแบ่งกับโก้บอกให้ไปแบ่งกับทีมงานเยอะมากไม่รู้จะกินไงหมดโหขอบคุณมากเลยนะครับผม ใครสนใจอยากกินบุฟเฟ่เนื้อหรือว่าสเต็กก็แนะนำครับสินธรสเต็กเฮาส์อยู่ตรงหมู่บ้านนักกีฬาเส้นศรีนครินทร์ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลยแยกลำสาลีไปหน่อยนึงแล้วจะอยู่ซ้ายมือเลยใหญ่ๆเลยสีขาวเลยสินธรสเต็กเฮาส์เดี๋ยวจะขึ้น รูปไปให้เผื่อใครไม่รู้ โอเคครับวันนี้ก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เรียบร้อย EP ที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว EP ที่5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน EP หน้ากับ Ched Vlog บ๊ายบาย